นะครับมาดูคันนี้ครับ สุรัตน์ค้าข้าวเบอร์10ครับผู้จัดการผมทำอะไรครับเนี่ย โอ้ เหมือนเด็กน้อยแล้วครับเนี่ยฮะ
ศิลปะ
ศิลปะบ่ไม่ปงไม่โป๊เลยครับ ยังใช้อะไรปัน
ดัดไอ้ เห็นเกียร์
โอ้เอาง่ายๆอย่างนี้เลย ทำวันเดียวพ่นวันเดียวครับผมจบเลยครับผม <laughs> ดูสิครับสภาพ ช่างมาเถอะไม่เป็นไรครับเนาะเอาก็เอาประมาณนี้นะครับแล้วก็ซี่เอานี่มาลอกเลย ลอกเลยไหมขึ้นไปลอกเลย ลอกติ๊กเกอร์เอามีดขึ้นไปลอกไป พี่สั่งตัดมาใหม่ นี่ครับ
วัด คัตเตอร์อยู่ไหน
คัตเตอร์ตัดเล็บแล้ว แกะออกให้สวยงามหน่อยอันไหนแกะออกแกะออกเลยสิ อันไหนที่ขี้เรแกะออกเลยนี่เราไอ้ป้ายทาสีเราลงออกเลยเอาไว้ข้างหน้าก่อน นี่ครับผู้จัดการผมจัดการเองเลย เราเพิ่งมาเห็นครับ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ใจครับเพราะเราไม่มีช่างทำเนาะเราทำกันเองเลยครับผม ว่างงานก็ทำ ช่วงไหนว่างก็มาทำช่วยกัน ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายหรอกครับผม สีแล้วก็เอาสีดำมาทานี่สิเด้อทานี่แล้วก็เบิกไอ้อะไรนะ เบิกกระจกมาใส่เด้อ เบิกกระจกมาใส่เนี่ย นี่ฮะ ก็ไม่ใช่ว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับเนาะ เราไว้ขนไม้ เราไม่จะวิ่งไกลครับเต็มที่กับโคราชครับตัวนี้ เดี๋ยวอนาคตจะทำโรงสับไม้ครับ สับเองเลย เรามีพื้นที่ใหญ่พื้นที่กว้างครับไม่ต้องกลัวครับพนักงานเราเยอะแยะเลย ทีมรถทีมนักขับเราก็เยอะแยะช่วยกัน ขั้นตอนไหนเนี่ย พ่นสีแบบไม่โป๊ครับผม <laughs> ดูไกลๆพอดูได้ครับ แต่ถ้าใกล้นี่ไม่กล้าให้ดูเลยพี่น้อง ซื้อสีหมดเท่าไหร่150 บาท ทินเนอร์100 กว่าบาท หมด300 กว่าบาทครับผู้จัดการผมจัดจบเลยครับผม
ชอบทำอะไรไม่เหมือนเขา
ไม่เหมือนเขาครับไม่มีใครเหมือนครับ เพราะว่าทำไม่เป็นครับก็เลยมั่วเลยครับผม <laughs> นะฮะซื้อสีมาให้ครับช่วงเช้ากลับมาช่วงบ่ายมาเนี่ยครับจบแล้วครับ แล้วแต่ใจจะไขว่คว้าเอาเลยครับเนาะเครื่องมือเรามีพร้อม ปั๊มลมก็มี ที่พ่นสีก็มีแล้ว สีซื้อมาให้แล้วก็จัดเลยครับเนี่ยตอนนี้กำลังแกะสติ๊กเกอร์ตัวเก่าออกครับสุรัตน์ค้าข้าวเบอร์10ครับ เปลี่ยนเบอร์ไหม หรือว่ามันหมาแต่คันนี้ไม่เคยมีปัญหาเนาะ ไม่เคยมีปัญหาก็เอาเบอร์10นี่แหละเราจะทำสติ๊กเกอร์มาใส่ รอๆครับผม เอาให้รอคืนเลย เอาไว้คู่โรงงานพวกเรา ซื้อใหม่ก็2 ล้านกว่าบาทครับพี่น้อง เราธุรกิจเราคงไปไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะรอรุ่นลูกดีกว่าเราใช้คันเก่าๆเลยนะครับ ซื้อใหม่มาได้แย่งกันขับพี่พจน์จะขับคันใหม่ ไม่เอาครับ <laughs> อย่างนี้เลย รอดูครับถ้าธุรกิจเราดีหรือว่ากิจการเราดีขึ้นก็ ทีมงานเราเริ่มแก่ลงก็ต้องซื้อคันใหม่ให้แล้วครับทีนี้ จะได้ขับสบายๆนะพี่เนาะ60ก็ขับได้เนาะ
ได้80ยังได้เลย
อันนี้ขออนุญาตถามหน่อยนี่พี่พจน์ครับสวัสดีกล้องไหนอะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่พจน์นี่พี่พจน์ขับรถเบอร์อะไร
มา22
จริงบ่คันนั้นเบอร์22บ่ผมพูดผิดมันเบอร์23
ใช่ใช่ <laughs> 23 นู่นคันนู่น
พี่ อ๋อ23 คันลุงแปรรัตชัย
รถใครรถใคร เออ รถชัย
อ๋อ23รถลูกไก่เนาะ พี่พจน์อายุเท่าไหร่แล้ว อ๋อไม่ต้องอายไม่ต้องอายเพื่อได้เมีย
53แล้ว
จริงบ่
จริง 11ด้วย
คือ ยังหนุ่มแท้นะ
เอาก็
ฟิตเปี้ยเลย53นี่ยังไขว่คว้าเลย
11 11คำนวณน่าจะประมาณนั้น
บ่ 11 53 54เนาะ
53 54 ย่าง
โอ้ยอยากขับได้อีก10 ปีเนาะ
โอ้หนังหนานี่ว่าจะแกจะไล่ผมออกเนี่ย
โอ้ไม่อยู่นี่แหละ ผมว่าน่าจะได้เมียอยู่นี่แน่นอนเลยพี่ เนาะ
นี่กำลังทำเรือนหออยู่
นี่
อย่าออกสื่อลูกผมติดตามอยู่นะอย่าออกสื่อ
สาวๆท่านใดสนใจครับ ใช่ไหม <laughs> นิสัยดีครับพี่พจน์นิสัยดีถือว่าโอเค อยู่เรามาหลายปีแล้วกี่ปีแล้วพี่อยู่
โอ้นานอยู่หลายปีอยู่
หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
อยู่มาหลายปีแล้ว ขับมาหลายคันแล้ว ก็จะอยู่อีกต่อไปครับดูเลยช่วยกันไปไม่ต้องไปไหนหรอกพี่มันไม่มีอะไรดีหรอก
ไม่ได้ไปไหนนะอยู่นี่จนเกษียณเลย
เนาะ อยู่นี้จนเกษียณเลย65ขับได้สบายเนาะ
วิ่งใกล้ๆกับตรงนี้ไม่ได้ไปไกล
โอ้ถ้าวิ่งแถวนี้เนาะสบายมากครับต่อไปเราวิ่งใกล้ๆนะไม่ได้วิ่งไปไกลหรอกครับ
ไม่ไกลเหมือนลพบุรีแต่ก่อนแล้ววิ่ง
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ผมก็ว่าผมก็ยังยอมเลยครับ
ไกลจริงๆเหนื่อย
เนาะเหนื่อยครับผมกว่าจะไปกลับมาได้นี่กว่าจะไปถึงมาถึงนี่
2 วันเลย
ทุกวันนี้เอาพี่อยู่จนพี่ได้วิ่งใกล้แล้วพี่อย่าออกไปทำไมใช่ไหม
ใช่
สู้มาด้วยกันจน
สู้มาจนอยู่จน
สู้มาจนมาถึง
ขับมา300 400 โลมาอยู่ตรงนี้100 กว่าโลเองไปไหน
จะหนีไปไหนเนาะไม่มีงานไหนดีสักนิดพี่เนาะงานหมูหมูวิ่งสบายๆครับเพราะเรากันเองครับผมเนาะ ดูแลกันไปเดี๋ยวพอจะเอาหม้อหุงข้าวมาไว้ตรงนี้ให้นี่หม้อหุงข้าวจะไอ้มีไหม
นี่เอามาแล้ว
ข้าวส่งข้าวสารกันไปเอามาหุงกินเอา ข้าวสารไม่ต้องห่วงครับมีเยอะแยะครับหุงกินด้วยกันเอาซื้อไข่ซื้อข้าวมากิน โอ้นี่ครับไม่ธรรมดาครับผู้จัดการภาษีครับ ผมว่าพ่นนี่คุณไม่ได้ใช้กระดาษปิดเลยใช่ไหม คุณได้ใช้ไหม ผมถามคุณหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระจุกกระจึกเนี่ยคุณใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยครับ
แล้วทำยังไงมันถึงจะกลับคืนทีนี้
แล้วก็ทินเนอร์แล้วลูบนะครับ
สุดยอดเนี่ยฮะความคิดของเขาครับเนาะ ก็แล้วแต่เขาครับผมพูดเยอะไม่ได้หรอก เดี๋ยวว่าเป็นนินทาผมว่าผมพูดมากอีก นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสีสันก็ไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เร รถราคานี้ประมาณนี้อายุขนาดนี้เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องเราขนไม้เนาะ ขนไม้ท่อนไม้ เบญจพรรณมันก็ จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง พูดเข้าข้างตัวเองครับจริงๆแล้วอยากได้รถใหม่อยู่ครับแต่เราไม่มีเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อใหม่เราได้แค่นี้ไปก่อน ผมว่าธุรกิจทุกวันนี้ลงทุนถ้าเป็นแบบพวกเราครับถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนเล็กๆหรือเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆครับกิจการบ้านนอกอย่างนี้ ไปได้ยากครับผมไปได้ยากครับ จะมาลงทุนล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้านไปได้ยากแล้วครับพี่น้อง เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ กลับมาหาเก็บของเก่าครับเนี่ยเก็บของเก่าลากเข้ามาครับลากมาจาก ตากแดดมาเป็น 2-3 ปีลากกลับมาคืนครับ ลากกลับมาเพื่อที่จะมาซ่อมบำรุงมา ต่อเติมทำสีไม่ได้ทำสีพี่น้องผมดูมันพ่นสีเอาเลยครับผมเนี่ย ซื้อสีมา300กว่าบาทครับบวกทินเนอร์และสาดไปเลยครับผม ก็โอเคครับดูไม่น่าเกลียดครับผมนะแกะสติ๊กเกอร์ออกก็ หาสติ๊กเกอร์สวยๆมาใส่ เดี๋ยวทำจบผมก็จะ รีวิวให้ดูเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับนะฮะ เดี๋ยวเสร็จก็จะล้างใหม่ ใส่ที่ปัดน้ำฝนใหม่ น่าจะแจ๋วแล้วครับพี่น้องน่าจะใช้ได้แล้วทีนี้ ต้องยืนคุมครับถ้างั้นไม่ได้งานครับผมเนาะต้องมาอยู่อย่างนี้ครับถ้างั้นไม่ได้งานครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรครับผม ใช่ไหมผู้จัดการ ฮะ
โอ้ว่าไป
เอา ตอบก็เสียใช่ไหม
เสียแล้วเนาะ
เสียอยู่บ่
เสียชื่อหมด
เสียชื่อใช่ไหมเมียดูไหมเนี่ย
ดูเลย
เมียดูใช่ไหมเมียดูต้องตอบให้ดีครับคุยให้ถูกใจผม ถ้าคุยไม่ถูกใจผมนี่ผมพูดไปทั่วทิศทั่วแดนนี่ ทะเลาะกันอีกครับผม เอาเรื่องไม่จริงมาพูดนี่ก็ทะเลาะกันอีกเนาะ เอาเรื่องจริงมาพูดกันเละอีกนะ แจ๋วแล้วครับเนี่ยฮะดูดีแล้ว ฝีมือเขาเองครับ ไม้จะเข้าไหมนี่
เราแต่อึงนี่
ตึงไหน
อึงไม่ดิ้งอึงไง
บอก นั่น
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับ เสียงมาแล้ว เรารอว่าจะเต็มหรือเปล่าแค่นั้นแหละฮะ โอ้มาเยอะๆพอให้ใจพี่พจน์ไปที่ นี่ตรงนี้
ชื่อร้านอะไรตัวนี้
ลานสามารถ
สามารถ
อยู่ขวามือเลย
ก่อนถึงมือไผ่
อยู่ตรงข้ามเมืองไทยเลย
อ๋อ
เยื้องเมืองไทยเลย
สามารถ
สามารถ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไปด้วย
ไอ้ลูกก้อยแกไปไหนเมื่อวานไป
เกณ นิดเดียว
อ๋อ
เสียดายพี่ที่จริงถ้าเราคือคิวอาหารมันมาเร็วเกินเลย
ให้มันเต็มก่อนค่อยไปมันจะได้คุ้ม
ไม่คือเราจะให้พี่ไปมา10 ตันไม่น่าเกลียดหรอก
อันนี้ไม่น่าเกลียด
พี่เนี่ยไปผมให้พี่ไปเพราะว่า พี่ให้พี่ไปดูก่อน
เนาะโอเคโอเคเดี๋ยว
เข้าใจผมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจผมหน่อยเข้าใจผม
ไป ลองยาก่อนเที่ยว
ลองยาต้องให้พี่เลยลอง ไม่ผมคุยกับเขาแล้วไงก็ไปก็บอกว่าลานกระสัง ลานสุรัตน์กระสังครับอันนี้
ลานไม้สุรัตน์สัง
เขาก็จะโอเคเลยแหละ
ตรงข้ามเมืองไทย
คงข้ามควายลานสามารถถามเขาก็ได้พี่
ครับครับไม่ยากหรอกตอนนั้นวิ่งบ่อยแต่ไม่ค่อยเห็นเนี่ยไม่ค่อยเคยเห็น
ไม่เคยเห็นอยู่ขวามือ เนี่ยต่อไปคันนี้อาจจะได้วิ่งด้วยกันครับพี่เพราะว่าผมว่าจะถ้าไม้เยอะเนาะเราเอาไปแล้วก็หาของมาเอา ไม่แน่เนาะ
ที่เห็นไม่ใช่สีปริ้นนะฝุ่นนะ
ใช่ไหม โอ้โหครับสุดยอด
ต้องปัดเห็ดยิงนะข้างล่างไม่ได้ยิง
สุดยอดสุดยอดครับความคิดของเขาครับพูดเองเออเอง สวยเหมือนกันนะสิเนาะไม่ได้น่าอายใครเนาะ ที่จริงถ้าเราต่อไปอนาคตเราซื้อหัวเมกามาใส่เลยนะพี่พศ ใช่ไหมเวกที่ฟรีแล้ว
แต่งห้องเขามาสวยให้รอ
หล่อใช่ไหม ของพี่นี่พี่ถูกใจเลยใช่ไหม ห้ามใครแตะเลย ขับเองสองคันเลย แล้วแต่เฮ้สู้กันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจผู้จัดการสวัสดีหน่อยอ่ะยืนตรงนี้เลยสวัสดีสวย พูดหน่อยพูดหน่อยฮะพูดหน่อยว่ามีอะไร มีอะไร <laughs> คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ